อืมเขียนสวยจังเลย อืม พี่จูก็ทำของพี่จูนะ ได้ยินไหม เขียนสวยจังเลย เปิดเปิดด้วยเพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ อ่าเร็วเร็วหนุนพี่จูไปทำแล้ว ใครเสร็จก่อนไปเอาคอมออกมาก่อนเลยนะ โอเคไหม ใครเสร็จก่อนเอาคอมออกมาก่อน แล้วก็ได้เลือกก่อน พี่เทจูภาษาอังกฤษที่อยู่ในซองน่ะอยู่ไหน
แต่ต้องเรียนด้วยกันเหรอ
ใช่ ในนี่ในซองบนโต๊ะเก้าอี้น่ะ
อาจจะมี
อ่าอ่า อืม อืม เขียนหนังสือสวยจังเลย ถึงตัวไหนแล้วคะ ทอนางพุโท ไหนเอามาตรวจก่อน โอ๊ยกาง่ายๆเองไปเอาซองภาษาอังกฤษมานี่ นี่ตรงนี้นี่ กาหลับตากาก็เสร็จตัวใช่ไหม อ่า อ่ะ ทำในเล่มอีกอันนึงก่อนลูก เดี๋ยวอันนี้ต้องสอน อันนี้ไม่เอา อันนี้มันต้องสอน มันต้องเรียน
Chicken.
ไหนจะทำอันไหน เอาเรื่องอาหารมา
อันนี้อะไรเนี่ย เออเออ อันนี้
อ่า โอเค ทำไมไม่เอาอันนี้ มันมีสัตว์ได้รู้
และไอศครีม
เออ อ่ะ ไอศกรีมหาดู อืม เขียนหนังสือสวยจังเลย ได้เป็นหัวหน้าห้องแน่นอน อันไหนเขียนแล้วขีดออก ขีดออก
Chicken. ไม่ใช่ พิซซ่า
อืม เก่งจังเลย
C double
เสร็จหรือยังคะ
U.
เสร็จแล้ว
อ่าโอเคเสร็จแล้วหนึ่งแผ่นกอไก่ถึงฮอนกฮูกนี่ โดยน้อง Kenji เสร็จแล้วลายมือสวยมากเลยอ่าอีกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะตรวจให้นะคะอ่ะอ่ะน้องดูที่รูปภาพ
ถึงซอเสือ
อ่ะน้อง
นอหนู
อ่าน้องดูที่รูปภาพมันเป็นรูปอะไรน้องก็เขียนตัวอักษรนั้นนะคะ
งอง
อ่าโอเคพูดไปด้วย
ู อันนี้มันมีงองูงองู
อืม
คอควาย
อืม
ถอถุงยังไง
ถอถุง นี่ไงถอถุง
นี่ถอถุง
อืม อืม
แล้วก็พอพึ่ง
ผอพึ่งอันไหนผอพึ่งอืม
นี่นะ
อ่าใช่
อันนี้
ถูกต้องค่ะอุ้ยลายมือสวยจังเลย
แล้วก็ต่อเต่า
ต่อเต่าเขียนยังไง
ต่อเต่าต่อเต่า
เต่า
อืมต่อเต่า
อืม
ตอนไหน
อืม นั่นแหละ
ตอนนี้ต่อเต่า
อืม อืม
กอไก่
อืม
กอ
อืม
ชอช้าง
อืม
ชอช้างชอช้างนี่เหรอ
อืม อืม
ชอช้างชอช้าง
อืม
จัดชอช้างซอโซ่ดอเด็กดอเด็กดอเด็กนี่ดอเด็กตังนี่มาตอเต่าหลังตุม
อืม อืม
จอจานบอใบไม้อืมพอพานเนาะ
อจานไหม
นี่จอจาน
อูงอูงออ่าง
ออ่าน
อืม
จะปิตาปอปา
อืม
ตีตีทอทหาร
อืม
ยอยักษ์
อืม
ฟอฟัน
อืม
นี่เหรอ
หางยาวลากขึ้นไปอีก
จิ๊บ
อืม
พอพาน
อืม พอพานหางสั้นเหมือนฟอฟันแต่หางสั้น
อย่างนี้
อืม
แล้วก็รอเรือ
อืม อืม
ชอชิง
อืมชอชิง
อืม
อืม
วอแหวน
อืม
หอหีบ
อืม
หอหีบนี่
อืม
แต่แล้วก็รอรี
อืม
มอม้า
อืม อืม ไหน
สอเสือดาวข้างหน้า
ไหนตัวไหน Potato
สอเสืออันไหน
Potatoes
สอเสือตัวนี้ไหนสอเสือสอเสือ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
อ่าไหนยกโชว์หน่อย ยกหันโชว์มันหากล้องหน่อย อ่า นี่นะคะ นี่เดี๋ยวคุณครูก็จะเอาไปตรวจดูนะคะ โอ้โห ลายมือสวยมากเลย นี่นะคะ อ่ะ ฝากหน่อย อย่าลืมหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
อืม
และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
บายบายด้วย
บ๊ายบา
อืม
ย
Hi หน่อย Hi Kenji Hi are you ready?
Yes.
อ่าโอเค Let's go. อ่า Kenji
Go.
อ่าโอเค Kenji, write the number of the things. Write the number. How many pen are there?
One.
Okay, write one. Okay, next, how many
Two.
watercolors are there? นี่ Two.
Two.
Okay, write two. Next, how many pens are there?
Three.
No, one อ่ะ
One.
One and how many
Two.
Two. Okay, right. อ่า right two. And next, Kenji, how many erasers are there?
Three.
Three. Okay, right, three. Okay, next, Kenji, how many paintbrush are there?
Two.
Two. Okay, right, two. Next, how many rulers are there?
One.
Okay, right one. And next, Kenji, circle circle two things in the picture. เข้าใจไหม Circle ให้ทำอะไร ทำอะไร วงอะไร
วงกลม
วงกลม two things สิ่งของที่มันมีอยู่สองสิ่ง อ่ะ Kenji circle. โอเค Watercolors, yes. Next, pens. Okay, good job, Kenji.
พู่กัน
And the last picture. Okay, paint brush. Okay, Kenji, very good. อ่ะพี่เทจู give a big hand for น้อง Kenji ปรบมือให้น้องหน่อย อ่ะ next, Kenji. โอเค หยุด Kenji, write the number again. How many hens are there?
Two.
Two. Okay, write two. Okay, very good. Next, how many rabbits are there? อ่ะ count.
Four.
Four. Okay, right.
Four. Four. Four.
Next, Kenji,
Four.
how many egrets are there?
Three.
Okay, right is.
Six.
Yeah. Next, how many cats are there?
Four.
Four. Okay. Next, how many peacock are there?
Four.
Four. Okay. อ่า Four. Ah, and the last, how many ducks are there?
Three.
Okay, right is. Next, Kenji, circle the animal have four.
Four.
Four. Four. Four เลขอะไร
Four เลขสี่ครับ
อ่า โอเค circle four. โอเค one อ่ะ four, two. Okay, a cat had four. อ่า and the last.
นี่
Yes, peacock.
เออ
Okay, Kenji, very good.
อืม
อ่ะพี่เฮจู give a big hand for น้อง Kenji ค่ะ อ่ะฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อย อ่ะไปแล้วค่ะ